หัวข้อถัดไปที่เราจะมาดูนะครับ คือเรื่องระบบพิกัดเชิงขั้ว เราเรียนเรื่องระบบพิกัดมาต่อเนื่องเลยเนาะ จากการเลื่อนแกนทางขนานเพื่อเปลี่ยนแปลงพิกัดนะครับ แล้วเราก็มาหมุนแกนใช่ไหมเพื่อทำให้รูปมันง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าสมการมันตะแคง แต่บางทีเนี่ย การบอกพิกัดของจุดเนี่ยมันไม่ง่ายเนาะสมมุติว่าเรามีจุดบนระนาบที่หน้าตาเป็นแบบเนี้ย การจะเขียนสมการของรูปแบบนี้มันไม่ใช่ภาคตัดกรวยเนาะมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะสามารถเขียนโดยใช้ระบบพิกัดฉากยากนะครับ เขียนระบบพิกัดฉากง่ายเนาะ เราจะมาเรียนรู้ระบบพิกัดแบบใหม่นะครับ ที่ใช้ง่ายขึ้น เมื่อรูปมันเป็นทรงแบบเนี้ย ระบบพิกัดนี้เรียกว่าระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับ ระบบพิกัดเชิงขั้วภาษาอังกฤษเรียกว่า polar polar คือขั้วเนาะเชิงขั้วนะ แล้วก็ระบบพิกัดก็คือพิกัดคือ coordinate นะครับ ระบบก็ system นะ polar coordinate system นะครับ คล้ายๆกับตอนระบบพิกัดฉากเนาะเรากำหนดจุด กำเนิด แล้วมีแกนที่ตั้งฉาก ระบบพิกัดเชิงขั้วเรากำหนดจุดหนึ่งจุด เรียกว่าจุดขั้วหรือเรียกว่าโพลนะครับ แล้วก็แทนด้วยจุดศูนย์ หรือจุด O ก็ได้นะ จากจุดนี้เราลากเส้นในแนวระดับไปทางขวามือ อันนี้เรียกว่าแกนเชิงขั้ว เราจะใช้ ในระบบพิกัด ฉากเราใช้แกนสองแกนตั้งฉากกันใช้เส้นสองเส้น อันนี้ใช้จุดและใช้เส้นนะครับ เวลาจะบอกเนาะเหมือน เราจะใช้ระบบนี้นะครับ บอกว่าถ้า P เนี่ยมันอยู่ในระนาบ เราจะบอกตำแหน่งของจุด P ด้วยพิกัดเชิงขั้ว ตามนี้นะครับ เราจะลากเส้น OP OP คือเส้นนี้เนาะ แล้วเราวัดความยาว ได้ความยาว R ใช่ไหม แล้วดูว่า OP เนี่ยทำมุมเท่าไหร่ กับแกนเชิงขั้ว นะครับ มีแกนเชิงขั้วแล้ว เราจะใช้ R กับเตตาเป็นตัวบอกเนาะนั่นก็คือ อันแรกเนี่ยคือระยะ ถึงจุดขั้วนะครับ กับมุม ที่ทำกับแกนขั้ว อันนี้ก็จะเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆเนาะเวลาบอกว่าคนนั้นน่ะอยู่3 นาฬิกาใช่ไหมบอกทิศทางว่าเราต้องหันไปมองทางไหนใช่ไหมครับเวลานินทาเพื่อนใช่ไหม ดังนั้นใช้ระยะกับใช้มุมนะครับ R กับ theta แล้วก็เป็นข้อกำหนดเนาะว่า คือระยะเนี่ยมันเป็นลบไม่ได้ แต่ถ้าเกิดระยะมันเป็นลบ ก็ให้มองซะว่ามันตกมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนแรกเป็น r เท่านี้ ถ้าอยากจะหาลบ r theta ก็ ปัดกลับมานะครับ เราจะมาลอง หาง่ายๆกันนะครับหาตำแหน่งของจุด ที่มีระบบพิกัดเชิงขั้วเป็นเท่านี้ มาช่วยกันทำก่อนเนาะ จุด P นะครับ จุด P มีพิกัดเชิงขั้วเนี่ยเป็น1แล้วก็5พายส่วน4 1แล้วก็5พายส่วน4แสดงว่าจุดนี้ อยู่ห่างจากจุดขั้วเท่าไหร่ครับกี่หน่วย1หน่วยเนาะ อันนี้คือระยะ ถึงจุดขั้วนะครับ ถ้ามันอยู่ระยะ1หน่วยจากจุดขั้วเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องอยู่บนวงกลม1หน่วยถูกไหม แล้วมุมเนี่ยมันจะต้องทำเป็น5พายส่วน4นะครับ5พายส่วน4ก็คือเกินพายมานิดๆใช่ไหม เกินพายมานิดๆนะครับ ลองดูหน่อยเนาะอันเนี้ย พายส่วน6ใช่ไหมครับ พายส่วน4อยู่ตรงไหนเอ่ย พายส่วน4อยู่ตรงนี้ถูกปะ พายส่วน6คือ30องศาเนาะ พายเท่ากับ180องศานะครับ พายส่วน6คือ30ดังนั้นอันเนี้ยคือ15ขึ้นไปครั้ง15 15 30 45 60ใช่ไหม ดังนั้นเราอยากได้5พายส่วน4คือมันเกินพาย อันนี้เท่ากับพายบวกพายส่วน4ถูกไหมครับพายส่วน4ต้องบวกมาอีกกี่ช่อง3ช่อง พายแล้วบวกมาอีก3ช่อง1 2 3ช่วงนะครับอันนี้คือจุด P พอ P เนี่ยอยู่ห่างจากจุดขั้ว1หน่วย แล้วก็เส้น OP เนี่ยทำมุมพายบวกกับพายส่วน4โอเคไหมครับ ถึงตรงนี้ จุดถัดมา Q มีพิกัดเชิงขั้วเป็น2กับ3พาย2เนี่ยบอกว่าระยะถึงจุดขั้วต้องใช้2หน่วย ระยะ2หน่วยก็อันนี้1เนาะออกมาอีกเป็น2มันต้องอยู่บนวงกลมนี่แหละมัน2หน่วยเนาะ ใช่ไหมจุดที่อยู่บนวงกลมคือจุดที่อยู่บนวงกลมเนี้ยอยู่ห่าง2หน่วยถึงจุดขั้วหมดเลย เราบอกว่าเราจะต้องใช้มุม3พาย พายคือการไป180เลยถูกไหมอันนี้คือพาย180บวกไปอีก1พายก็2พาย อีก1พายก็3พายแสดงว่าเราต้องหมุนรอบครึ่ง เนาะในการใช้3พายแล้วมันต้องอยู่ห่าง2ดังนั้นตรงนี้ คือจุด Q นะครับ เดี๋ยวให้นักศึกษาลองหาดูว่าจุด R อยู่ที่ไหน เนาะ แต่ผมควรจะบอกก่อนดีกว่า R เนี่ย ตรงนี้เป็นบวกไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเป็นลบเนาะเมื่อกี้เราใช้มุมการทวนเข็มใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นลบให้ หมุนตามเข็มนะก็คือหมุนด้วยการเริ่มจากด้านนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้นักศึกษาลองใช้เวลาในการหา R กับ S นะครับ วันพฤหัสนี้วันหยุดนะครับ ไม่มีเรียนนะไม่มีการเรียนการสอน แล้วก็ช่วงต้นเดือนสิงหานะครับ สิงหาเนี่ย จะเป็นช่วง ยุ่งพอสมควรนะเพราะว่าต้นเดือนสิงหาเดี๋ยวผมไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวอาจจะเป็นนัด สอนชดเชยออนไลน์ หรือว่าอาจจะให้เราดูวิดีโอออนไลน์เอานะครับเดี๋ยวดูรูปแบบก่อน มาดูแล้วกัน จุด R นะครับ R อยู่ห่างจากจุดกำเนิดกี่หน่วยให้จุดขั้วกี่หน่วยครับ2หน่วย แสดงว่ามันต้องอยู่บนวงกลมนี้ถูกไหม แต่มันจะต้องดูทิศทางในการหมุน คราวนี้หมุนตามเข็มมา2พายส่วน3ใช่ไหมครับ หมุน2พายส่วน3 2พายส่วน3เป็นเท่าไหร่เอ่ย120ถูกไหมครับ แล้วมันช่วงละ15เนาะ อันนี้กรอบละ15เราอันนี้เท่ากับลบ2พายส่วน3เท่ากับลบ120องศาใช่ไหม ดังนั้นหมุนไป8ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้คือจุด R นะครับ จุด S เนาะ อ้าว S เนี่ยมันตรงนี้มันเป็นลบอ่ะ ดังนั้นหา S prime ก่อนให้ S prime เนี่ย เป็น3 3พายส่วน4 3 3พายส่วน4ตรงไหนครับ ก็ต้องอยู่บนวงกลม3หน่วยใช่ไหม แล้วมาที่พายส่วน4แล้วเนาะ3พายส่วน4ก็ต้องไปอีก พายส่วน4คือต้องใช้3เนาะ อันนี้บวกอีก3ได้2พายส่วน4 3พายส่วน4คืออยู่ตรงนี้นะครับ เนี้ย3พายส่วน4แล้วก็ได้ลบเราได้3แล้วนั้นตรงนี้คือ S prime นะครับ อยากได้ S เฉยๆ เขาบอกว่าให้ตวัด มาเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับดังนั้นเราก็ลากเส้นเนาะ มาอยู่เอาเส้นไหนวะนี่ ขึ้นลงมา3นะครับอันนั้นต้องเป็นจุดนี้เนาะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด S นะครับ S prime เนาะ3 3พายส่วน4เนี่ยหาง่าย เพราะว่าวนไป วงกลม3หน่วย แล้วก็มุมไปอีก3พายส่วน4นะครับ พายส่วน4คือนับครั้งละ3ช่องเนาะ จุดนี้โอเคนะครับ มาลองตัวอย่างนี้ เราคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายที่จะทำวันนี้นะครับ ลองดูเลย P พาย2แล้วก็พายส่วน6อยู่ตรงไหนครับ ก็ต้องอยู่บนวงกลม2หน่วยเนาะ มันอยู่ห่าง2หน่วย แล้วมันอยู่องศาที่พายส่วน6ทวนเข็มนาฬิกาก็ต้องยกขึ้นมา อ้าว พายส่วน6คือองศานี้ถูกไหม เออ มุมนี้ถูกไหม งั้นตรงนี้นะครับเป็น P ถัดมา Q 2 มันก็ต้องอยู่บนวงกลม2หน่วยเนาะ แล้วบอกว่าเป็นพายส่วน6แต่บวกไปอีก2พาย การเอา2พายมาบวกคือหมุนกี่รอบครับ เอ้ย หมุน1รอบนะ พายคือแค่ครึ่งรอบนะ เพราะพายคือ180นะครับ2พายคือ360อันหมุน1รอบกลับมาอยู่ที่เดิม นั้น P กับ Q คือจุดเดียวกันนะครับ R ล่ะ เราหา R prime ก่อน R prime คือ2ใช่ไหมตรงข้ามแล้วก็พายบวกพายส่วน6นะครับ มันอยู่2เนาะ เรามีพายส่วน6แล้วเนาะ บวกมาอีกพายคือบวกอีก180มันต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกปะ ดังนั้นเนี้ยคือ R prime แต่ถ้า R เนี่ย ตรงนี้มันเป็น-2แล้วทำไมครับ ตวัดกลับไปเนาะ กลับไปอยู่ที่ฝั่งหนึ่งของวงกลมนั้นนะครับ ดังนั้น P Q R เป็นจุดเดียวกัน point ของผมก็คือจะบอกว่า จุด ในพิกัดเชิงขั้ว มีได้ หลายตัวแทนนะครับ ไม่เหมือนพิกัดฉากเนาะ ถ้าบอกว่า2 3เนี่ย คือเป็นยูนิคเลย คือรู้ว่ามีได้แบบเดียว มีชื่อเดียว แต่เนี้ยนะครับ พิกัดเชิงขั้วมีได้หลายชื่อเนาะ วันนี้ก็น่าจะจบที่ตรงนี้นะครับ เรื่องพิกัดเชิงขั้ว แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนาะ เราจะมาดูความสัมพันธ์ของพิกัดเชิงขั้วกับพิกัดฉาก เจอกันวัน จันทร์หน้าครับผม เจอกันครับ เจอกันครับ